พี่น้อง พามาเมืองบักนาวดอกเก็บบักนาว โอ้ยขอยอันซ้อนบักนาวพี่น้องล่ะ มันซ้อนคักมันมันดกคักดกเนี่ยมันปุ่มเป็นงนอยู่เป็น ป้ามึงนะ มันมาอันซ้อนแต่ มันบักนาวดกใส่หนาแรงเลยพี่น้อง อืม รุ่นรุ่นนี่คนละรุ่นเลย คนละรุ่น รุ่นนี้ยังเก็บบ่เบิดเลยนี่ อืมอันนี้เนาะ เขาก็ เขายังสิใหญ่ต่อไปอยู่พี่น้องล่ะ สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดี เพื่อนๆ โอ้ มื้อนี้พามาเก็บบักนาวจ้ะมาอ่างบักนาวดก บักนาวบ้านบ้านพี่น้องก็สิดกคือกันละเนาะ ปีนี้บักนาวคือดกแท้พี่น้องเอ้ย นี่เขายังสิใหญ่ต่อไปเด้อันนี้เขายังบ่ทันนั่นพอเก็บมันนี่ถ้าเขาพอเก็บเขาจะเขาจะเขาจะเอาอันนี้ออกง่ายนี่ตรงขั้วเขานี่ อันนี้เขายังแน่นๆอยู่แสดงว่าเขายังสิใหญ่ต่อไปอยู่พี่น้องบักนาวข่อยหน่วยใหญ่ใหญ่อีหลีพี่น้องหน่วยใหญ่บักสมหน่วยใหญ่ซ้ำบักส้มเขียวหวานพุ่นเด้ มาอ่างบักนาวมาอ่างบักนาวพี่น้อง ต้องหมุนเอาเนาะ ต้องหมุนเอา สวัสดีนะคะทุกคนเป็นจังไดบ้างโอ้โอ้ ผลประกอบการของแต่ละคนพี่น้องจ๋า ทำคลิป เป็นอย่างไรกันบ้างผ่านกฎผ่านเกณฑ์กันละบอ เป็น เป็นกำลังใจให้ทั้งมือเก่ามือใหม่ด้วยพี่น้อง มือเก่า มือเก่าที่ยังบ่ทันได้ผ่าน บ่ทันได้เบิกเห็นไหมพี่น้อง ได้ได้ตั้งค่าแล้วแต่ว่าบ่ทันเบิกนะ นี่แหละ ว่าใจเดียวกัน ว่าใจเดียวกันพี่น้องทำไปคือเก่าจ้ะ ทำไปทำไปเดี๋ยวสักวันก็ต้องได้เบิก เพราะว่าคลิปของ คลิปของเฮาก็ฮู้อยู่เนาะจ้ะบ่ได้ปังคือเพิ่น ค่อยๆสะสมไป แต่ขออย่างเดียวอย่าหยุดทำ หน่วยพุ่นเด้อล่ะ พอเสียวได้ยังไง เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนพี่น้อง ตั้งกล้องก่อนนะ กล้องข่อยก็เป็นบ่ปกติได้อพี่น้องเอ้ย ขาเข้าหลุด อ๋อสิได้บ่บู๊มันปุ่มนี่ไหม โอ้โอ้ ปุ่มนี่เนี่ยโอ้โอ้โอ้ ปุ่มนี่มาดกกระดอกกระเดียเท แล้วเฮือนน่ะ โอ้นี่นี่นี่ ยายถือว่าเขาเขาพ่อเก็บนี่นี่ ขั้วขั้วเขาจะเป็นแบบนี้นี่แหละคือพ่อเก็บแล้วนี่คือเต็มที เต็มทีของเขาพี่น้องละมันหน่วย หน่วยใหญ่มาก เมื่อกี้เสียงรถปกล็อก ไอ้นาฮ้อน อากาศฮ้อนพี่น้อง นั่นหดน้ำซ้ำได้เขาก็ร่วง ร่วงหลายหลายหน่วยน้อยๆเขาน่ะ หน่วยน้อยๆเขาสร้างร่วงเต็มพื้นอยู่พี่น้องละ เดี๋ยวสิเอ้าโทรศัพท์ข่อยอันไว้บักนาวกลับกล้องเองเลย <laughs> นี่นี่พี่น้องละ เห็นปะ เห็นไหม นี่ เนี่ยเขาลวเขาร่วง เนี่ย เขาร่วงเองนี่นี่นาฮ้อนเห็นไหม เขาฮ้อนจัดพี่น้องจ้า อุ่นเต็มพื้นเลยนะเต็มเลยนะ เอ้ย แม่นหมดเลย เริ่มบักนาวเลย นี่ แม่นหมดปุ่นน่ะ แม่นหมดเลยนี่ โอ้ร่วงหมดเลยพี่น้องล่ะ ขนาดที่ต้นกับเพิ่ง อ่ะ น้าของสร้างโลน ขนาดเอาน้ำใส่ใส่ใส่โคนเขาเลยด้วยนี่ แต่ว่าบ่ได้ฉีด มีปัญหากับน้ำพี่น้องจ๋า ข่อยมีปัญหากับน้ำ ปกติข่อยสิเอาน้ำฉีด ฉีดหน่วยเขาฉีดใบเขาไหม อันนี้บ่ได้ฉีดนี่นี่แหละก็คือปัญหานี่ เราไม่ได้ช่วงนี้บ่ได้ฉีดพ่นนั่นจุลินทรีย์ไหมจ๊ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ถ้าฉีดพ่นเขาจะบ่ร่วงแบบนี้เลย อันนี้ยายปิ๊ก บ่มีน้ำฉีดทั้ง ทั้งแนวฉีดก็มีปัญหา เครื่องเครื่องก็มีปัญหา ก็เลยบ่ได้ฉีด ก็เป็นเยี่ยงนี้แหละพี่น้องจ้ามึงเนี่ยหน่วยพุ่นจะเอายังได้ไหม <laughs> จะเอาได้ยังไง โอ้ เดี๋ยวเก็บมะนาวก่อนนะคะทุกคน เก็บมะนาวก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ แค่นี้นะคะ เอาบักนาวมาอ่างสิดอกพี่น้อง คนน่ะข่อยออนซ้อนหน่วยบักนาวข่อยออนซ้อนเข้าโดกก็เลยเอามาอ่างเพื่อนๆ ก็เป็นกำลังใจให้กันสุขุสุคนเด้อพี่น้องจ้า ผู้ใดที่ยายปิกยังบ่ทันได้ไปฮอดไปถึงกะ ไป ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเดี๋ยว เดี๋ยวช่วงนี้ยายปิกก็จะยุ่ง เฮ็ดหลายอย่างเลย ขอบคุณนะคะ ไอคลิปนี้แค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอให้เฮงๆปังๆสุขสุขคนพี่น้อง ทำทำต่อไปเรื่อยๆกำลังใจให้กันค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่